ของเราก็แค่คือพอเราสกรูเสร็จจุดเรามันสูงไป ลองก้มทีฮะ วุฒขาวอยู่นี่ จะแทงไปนู้น จะแทงไปแดง ครับ นะฮะอย่างเงี้ยพอสกรูเนี่ยเราจดสูงฮะสกรูคือจะติดพื้นสูงมาครึ่งหัวคิว เนาะพอสาวตึกตึกตึกดึงเสร็จนะฮะพอดันเนี่ยจุดสิ้นสุดของลูกหัวคิวมันจะอยู่ที่พื้น หรือเกือบติดพื้น แต่ของเราส่งแล้วมันงัดขึ้นมันก็ไม่ได้จุด มันก็ไม่ถอย ใช่ไหมอันนี้ลองใหม่ หนึ่งมันไม่ได้จุดแค่นั้นเองลองเบาๆครับลองดู ครับ ไม่ต้องแรงเนาะลองดู แล้วอย่าเกร็งเข้าเหลี่ยมครับ กิฟต้องหลวมๆสะพานสั้นๆใช่ใช่จดให้ต่ำแล้วเน้นจุดตรงนี้ดึงยาวๆแล้วดันไปนะอย่าแรงนะฮะดันให้ชนระนมพอ นั่นแหละฮะต่ำนิดนึงดึงช้าๆดัน ต้องแรงไหม